สวัสดีทุกคน มาหาซื้อของก็ไม่มาขาย จะเอาแต่ของเซเว่นกินก็ไม่อยากกินทุกคน ไม่รู้จะกินอะไรดี ร้านค้ามีแต่ขาหมู ไม่ได้ไปตลาดนี่โอ้หาของกินยากจังเลย ผู้แมวเหมียวแมว แมว แมวไปแล้วไปแล้วไปไปไป แมวเอาแล่นไปบ้านไผ่ละบานนี่ แมว แมว เห็นไหม หาอะไรกินก็ยาก ไม่รู้จะไปซื้ออะไรกินทุกคนเลย มาเซเว่น มีแต่ของเซเว่นขายข้างนอกไม่มีขาย ไอ ของกินไม่ไม่ค่อยมีเออ เดินอ้อมว่าจะไปซื้อทอดไก่ เขาเพิ่งจะตั้งเตาถ่านโอ้ยตั้ง กระทะก็เลยไม่ได้ซื้อ จะกินของเซเว่นก็เบื่อเบื่อทุกคน เบื่อมากไม่รู้จะกินอะไร วันนี้แม่น้อยนอนทั้งวันเลยคลิปเคิบก็ไม่ได้ทำ อ่ะเอาทำสักหน่อยเนาะทุกคน ทักทายกันโอ้ วันนี้ไปดูป้าลุงเนาะทอดกฐิน ทีมงานไปแทบทุกคนเห็น คุณครูพรด้วยอืมพรสายทิพย์ก็ไป เอออิ่มบุญอืม ขอให้ทุกคนเดินทาง ถึงจุดหมายปลายทางอืม ก็ดีใจกับป้ากับลุงเนาะคะทุกคน นี่อันนั้นก็อพาร์ตเมนต์เห็นไหม ค่ำมืดแล้วนี่ เห็นบ้านแม่น้อยไหมฮะ หลังคา ติดโกดังเลยสีชมพูบ้านสีชมพู มืดค่ำแล้วตะเวนลงดินแล้ว ไม่รู้จะกินอะไร หาอะไรกินทุกคน ไม่รู้จะกินอะไรเออเดียนหงายแล้วนั่นเขาบอกว่าเดียนหงายใช่ไหม เดียนหงายแล้ว ตะวันเดียนหงาย โอ้สวยสายไฟอะไรน่ะ พลุงพลัง เออแย่มาก สายฟงสายไฟ รถเขาจอดทำอะไรวะ จอดทำอะไร มีแต่หญ้าป่าหญ้าป่าอะไร เอ้ยไม่มีอะไรกิน เสียงนกกระจอกมันเข้ารังแล้วทุกคน เออเยอะแยะเลยอากาศดี ตะวันฉาย ขอบฟ้าเขาเขียว เขาจอดทำอะไรวะรถ มันจอดทำอะไรวะ มันจอดทำอะไร <laughs> โอเคนะคะ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน ขอบคุณ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง รถคันสีแดงมันจอดมองแม่น้อยทำไมนี่ จอดทำอะไรวะ โอเคนะคะ